สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ดิฉันก็ยืนอยู่นี่แหละค่ะ ตรงหน้าของบึงนะคะ นี่เป็นป้ายบอกนะคะ ค่ะ ก็เป็นประวัติบึงพลาญชัยนะคะ ก็เดี๋ยวไป อ่านรายละเอียดนิดนึงนะคะ ค่ะ บอกว่าบึงพลาญชัยเป็นบึงธรรมชาติมีมาแต่เดิม ต่อมามีผู้บุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์จนสิ้นสภาพ ที่เรียกว่าบึงนั้นเหลือแต่ชื่อนะคะ ไม่มีน้ำขังมีแต่หญ้าคา ต้นกก และขยะมูลฝอยนะคะ ครั้นถึงเดือนกันยายนนะคะ พุทธศักราช 2469 นะคะ อำมาตย์เอก พระยาสุนทรเทพกิจจาลักษณ์ทองจันทรางสุ ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านได้คิดขุดบึงพลาญชัยขึ้นใหม่เพื่อจะได้ น้ำ ไว้ใช้สอยทั้ง เป่าร้องด้วยว่าการทำร่วมกันคราวนี้จะได้บุญกุศลยิ่งกว่าการทำบุญอย่างอื่น ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดจากทุกอำเภอ ต่างพร้อมใจกันระดม แรงขุด บึงทั้งกลางวันกลางคืน บรรยากาศเป็นไปด้วยความสามัคคี การขุดบึงพลาญชัยคราวนี้ใช้เวลาเกือบ2 ปี คิดเป็นแรงงานที่ช่วยกันขุดถึง 40,000 คน ดินที่ขุดเอาขึ้นไปพูนทำเกาะกลางบึงเป็นที่ประดิษฐานศาลหลักเมืองและถนนรอบๆบึง ยังเรียกชื่อว่าถนนสุนทรเทพตามราช ทินนามของผู้ เป็นต้นคิด ขุดบึงจนทุกวันนี้คุณผู้ชมคะ ถ้าอ่านแล้วไม่ อ่านไม่คล่องไม่สละสลวยขออภัยด้วยนะคะ ค่ะนี่คือประวัติความเป็นมาของบึงพลาญชัยเนาะนะคะ ค่ะเราก็จะไปดูบึงพลาญชัยเป็นอย่างไรสวยไหม ค่ะเดินมานะคะคุณผู้ชม ก็นี่แหละค่ะ คงจะลึกมากเลยนะคะ ค่ะก็บึงพลาญชัยหลังจากที่มีการขุด นะคะ ก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีน้ำมีปลานะคะ แล้วก็สถานที่จ็อกกิ้งนะคะ พักผ่อนหย่อนใจสามารถจะมา นั่ง ปิกนิกนะคะ หรือว่าเล่นกีฬาด้านนู้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ศาลหลักเมืองเนาะ ตรงนู้นนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ ก็จะเป็น รอบๆนะคะ ตรงนี้เป็นตรงกลางนี่เนาะ จะเป็นสถานที่พักผ่อน แล้วก็เป็นบึงรอบๆไปด้านนู้นนะคะ จนถึงถนนใหญ่นู่นเนาะ ค่ะ ก็ โดยภาพรวมแล้วอ่ะบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ สดชื่นมากๆนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมของการพักผ่อนที่ดีเยี่ยมสำหรับ ครอบครัวนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอถัดไปเกี่ยวกับรายละเอียดว่าจุดไหนสวยงามอย่างไรนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็จะหมุนกล้องมานิดนึงนะคะ นอกจาก หนองน้ำตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นนะคะ ด้านหน้าตะงานอยู่นี่ก็คือหอโหวดนะคะคุณผู้ชม สวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ เราก็จะหยุดวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ